โอ้โห เยอะจริงๆครับ เนาะ เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห วันนี้สุดจัดพี่น้องเอ้ยนี่ครับ วันนี้ก็ถือว่ามาแบบมืดฟ้ามัวดินเนาะพี่น้องนะครับ ด้านทางออกหมายเลข 45 นะครับเต็มครับ โอ้โห วันนี้ก็ถือว่าแตกครับ นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิครับพี่น้อง หลังสงกรานต์ครับนี่ครับโอ้โห ก็มีชาติต่างชาติเพิ่นหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ เบื้องหน้าตาแล้วคล้ายชาวจีนนะพี่น้องนี่ครับเต็มครับ อันนี้เป็นชั้นหนึ่งครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นมองทารถแท็กซี่ครับพี่น้องป้าดิครับ วันนี้รถทัวร์ก็จอดเต็มครับโอ้โห ด้านนี้รถทัวร์จอดเต็มครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นกลับมาท่ารับนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง ฮอดพูนครับนี่ครับโอ้โห เยอะจริงๆเนาะ หลังสงกรานต์กามีคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ด้านตรงข้ามคือรถทัวร์นะครับ โอ้โหเยอะจริงๆ ตรงนี้กาเป็นมองทารถแท็กซี่ครับนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ขอกราบทักทายสำบายดีสวัสดีครับ FC ทั้งสองฝากฟังเฮาเด้อครับ เดี๋ยวคลิปนี้กาดขอพาพี่น้องมาอัปเดตเด้อ มาเบิ่งว่าหลังสงกรานต์ จะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยหลายบ่นะครับ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆพี่น้องนะครับ ด้านขวามือนี้เป็นรถทัวร์นะครับนี่ครับ จอดเต็มนะครับ รถทัวร์เนาะนี่ครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะหลังสงกรานต์ครับ นึกว่าจะไม่มีคนครับ โอ้โห มาแล้วเพิ่นกะมารอรถแท็กซี่เนาะ เข้าไปในเมืองครับ เป็นชาวฝรั่งนะพี่น้องนี่ครับ นี่คือชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งเนาะ เป็นชั้นรถแท็กซี่รถสาธารณะนะครับ โอ้โห หลายเพิงนะพี่น้องนี่ครับอันนี้เป็นประตู4ครับเป็นชั้น1ประตู4นะครับ นี่ครับยืนเต็มครับ นี่คือกรุ๊ปทัวร์นะครับพี่น้องนี่ครับ เบื้องหน้าตาแล้วคล้ายชาวจีนนั่นครับ เป็นทัวร์ชาวจีนมาเที่ยวเมืองไทยครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ป้าเนาะหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องเลยนะครับ เงินทั้งนั้นเนาะ เอาบัดนี้กะสิขอพาพี่น้อง ขึ้นไปที่ชั้น2นะครับ ชั้น2ขาเข้าครับ ตอนนี้กะเป็นเวลา 16 นาฬิกาตรงครับ ด้านนี้เป็นชั้น2โอ้โห ด้านผู้พี่น้องรถจอดเต็มเนาะเป็นรถทัวร์ครับนี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับอันนี้เป็นชั้น2ขาเข้านะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็กำลังออกมาครับด้านซ้ายมือ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายมือครับ เป็นขาเข้าครับนี่ครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะหลังสงกรานต์ครับ โอ้โห บางคนก็เอาไม้กอล์ฟมาพี่น้องนี่ครับเป็นถุงกอล์ฟเนาะนี่ครับ โอ้โห ยืนเต็มครับด้านทางออกหมายเลข4ครับด้านพูนครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับ เนาะ โอ้โห หลังสงกรานต์คนก็มาเที่ยวเนาะ เยอะจริงๆเยอะจริงๆพี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นประตู5ครับ เป็นชั้น2ประตู5โอ้โหพี่น้องนี่ครับ หลายเพิ่งเนาะ แต่เดือนหน้าก็เป็น งานบุญบั้งไฟเนาะพี่น้อง งานบุญบั้งไฟครับ งานบุญบั้งไฟยโสธร เริ่มตั้งแต่วันที่9แล้วครับพี่น้อง9ถึง12ครับ ป๊าดดีครับ ด้านทางออกหมายเลข4นี่เต็มครับ หลังสงกรานต์นี่พี่น้องเด้อนี่ครับนี่ครับ หลายเพิ่มครับนี่ครับ คลิปนี้ก็ขอพาพี่น้องมาเที่ยวส้มแต่ก็มาอัปเดตนะครับว่าจะเป็นนั่นเลยนะครับ แต่มาแล้วก็เต็มไปด้วยชาติต่างชาติเนาะ นี่หรือคือเมืองไทยพี่น้องเอ้ยการท่องเที่ยวนี่สุดคึกคักเนาะ นี่ครับหนังเต็มครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น meeting point ครับ เป็นชั้น2ประตู3เป็น meeting point โอ้โหเยอะจริงๆครับเยอะจริงๆ วันนี้มาจากไหนบ้างเอ่ยครับ วันนี้ก็แดงเต็มบอร์ดพี่น้องเอ้ยนะครับมาจาก กวางโจวฮ่องกงสิงคโปร์ฮานอยเวียนนา โซล โตเกียวดานัง ลอนดอน นาโกย่า อิสตันบูล ซีอานโอซาก้า นิวเดลีลัวหยาง เซี่ยงไฮ้ซิดนีย์ไทเปเฉิงตูเซียเหมิน โอ้โห วันนี้ก็แดงเต็มบอร์ดพี่น้องเอ้ยนี่ครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ วันนี้ก็คือวันที่19เด้อ19 เมษายน 2024 เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกาครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับพี่น้องครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศหลังวันสงกรานต์นะครับพี่น้องนี่ครับ ว้านี่ครับเต็มนะครับ นี่ครับ โอ้โห Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ มาแล้วบางคนก็มาซื้อกาแฟ มาซื้อน้ำครับชาตามือด้านพูนครับเป็นซาตามือครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆวันนี้ ด้านนี้ก็เป็น meeting point ครับ เป็นจุดนัดพบครับ โอ้โห เอาได้มาแล้วก็ขอพาพี่น้องเข้าไปส้มเนาะนี่ครับ อันนี้เป็นชั้น2เนอะเป็นขาเข้านะครับ ขาเข้าเมืองไทยครับนี่ครับพี่น้องยืนเต็มครับ นี่ครับ เป็นสาวฝรั่งเนาะนี่ครับ ที่ยืนนี่คือชาวต่างชาตินะครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะออกไปแล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเพิ่นก็ จะมายืนรอครับมารอพี่ทัวร์เอ็นซี่ครับนี่ครับเป็นทัวร์ฝรั่งครับพี่น้อยครับโอ้โหนี่ครับ
พี่เห็นรูปภาพลูกค้ายัง
เงินทั้งนั้นเนาะ Sorry อ๋อนี่พี่น้องไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลกันออกมาครับนี่ครับ Sorry sorry โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆพี่น้องนี่ครับ Welcome to Thailand นะครับ มาเที่ยวเมืองไทยเนาะหลังวันสงกรานต์ครับ สงสัยมาเที่ยวบุญบั้งไฟพี่น้องสงสัยมาเที่ยวบุญบั้งไฟเนาะ ยโสธรครับ โอ้โห ก็มีคนทุกเชื้อชาติเนาะนี่ครับ หลั่งไหลมาครับ รอบ 16 นาฬิกาครับ โอ้โห เนาะ เอาข้าวเอาของมาเยอะจริงๆครับนี่ครับ บางคนก็เอามา 3-4 ใบ 3-4 เบอร์ครับกระเป๋าพี่น้องนะครับ ออกมาอีกแล้วครับนี่ครับ โอ้โห การท่องเที่ยวไทยสุดคึกคักเนาะ ว้าว Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ เอาบัดนี้กะสิขอพาพี่น้องขึ้นไปชมภาพมุมสูงนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวเด้อกะเพียงแค่ตั้งเจอพามาอัปเดตเนาะ ยืนเต็มครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ป้ายซื้อก็เต็มพี่น้องนะครับป้ายชื่อ ของนักท่องเที่ยวครับด้านขวามือนี่ครับ เต็มครับนี่ครับ โอ้โห มาแล้วก็ขอให้มีความสุขเด้อมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ นี่ครับ มาเป็นกรุ๊ปทัวร์เนาะ แดงเต็มบอร์ดเลยวันนี้ครับพี่น้องนี่ครับ เอาบัดนี้กะสิขอพาขึ้นไปชมภาพมุมสูงเนาะ แล้วก็จะได้กล่าวลาครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับ คลิปนี้ก็เพียงแค่ตั้งเจอพามาอัปเดตเนาะ ว่าสิเป็นแนเลอร์ครับ ชาตามือร้านนี้ขายดีมากครับชาตามือนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ต้องมาต่อแถวซื้อนะครับชาตามือ แต่คลิปนี้ก็จะขอพาขึ้นไปที่ชั้น 4 นะครับ จะไปที่ชั้น 4 ด้วยนะครับไปชมภาพบรรยากาศขาออกเนาะ ว่าสิเป็นนั่นเลยเนาะ อันนี้เป็นชั้น 3 ครับ เป็นชั้น 3 เป็นชั้นร้านอาหารนะครับ ด้านพูนเป็นชั้น 4 ครับ เป็นทางขึ้นชั้น 4 มาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ ป๊าดเนาะ หลังสงกรานต์คนกระหลายนะพี่น้องนะครับ เต็มครับ โอ้โหนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลมาครับ โอ้โห แสดงว่าเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยซูมือเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยทุกวันเนาะ เมืองไทยก็สามารถเที่ยวได้ทั้งปีครับ เดือนหน้าก็เป็นบุญบั้งไฟ ต่อด้วยผีตาโขน แห่เทียนอุบลครับ โอ้โห ป้าพี่น้องนะครับ ด้านทางออกหมายเลข 5 ก็เต็มครับ แต่ด้านหมายเลข 4 นี่ครับพังครับนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับณวันนี้คิดว่ามีชาติต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ คิดว่าใกล้ถึง 15 ล้านคนนะครับ โอ้โห ก็รอทางการไทยเปิดเผยยอดเนาะ วันนี้ก็คือวันที่ 19 นะครับ คิดว่าเกือบถึง 15 ล้านคนนะครับพี่น้องนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ เนาะ เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห วันนี้สุดจัดพี่น้องเอ้ยนี่ครับ วันนี้ก็ถือว่ามาแบบมืดฟ้ามัวดินเนาะพี่น้องนะครับ ด้านทางออกหมายเลข 45 นะครับ เต็มครับ โอ้โห วันนี้ก็ถือว่าแตกครับ เบื้องแล้วก็มีคนทุกเชื้อชาติเนาะ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยพี่น้องนะครับฮอดพูนครับนี่ครับ หลายเพิ่งเนาะ เอาบัดนี้กะสิขอพาพี่น้องขึ้นไปที่ชั้น 4 ครับ ได้มาแล้วก็ต้องขอพาไปชมภาพบรรยากาศเนาะว่าสิเป็นนั่นเลยครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะมาเที่ยวทุกวันครับ ข้าวของเยอะจริงๆ 3-4 ใบครับ โอ้โห นี่คือชาวต่างชาติเด้อพี่น้อง นี่ครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับ ข้าวของเยอะจริงๆมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนมาบ้านเนาะนี่ครับพี่น้องเลยนะครับ 3-4 เบอร์ 3-4 ใบครับบางคนก็มาเป็นครอบครัวครับ แต่ด้านนี้คือชั้น 4 ขาออกครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรเนาะขาออกครับ ขึ้นมาแล้วครับว้าวนี่พี่น้อง โอ้โห ตรงหน้านี้เป็นรถตุ๊กๆครับสงกรานต์ครับนี่ครับสงกรานต์ไทยแลนด์ครับ ว้าวนี่ครับ เพิ่นกาตกแต่งเป็นธีมสงกรานต์เนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นเสาชิงช้าครับนี่ครับเป็นเสาชิงช้ารถตุ๊กๆไทยแลนด์สงกรานต์ โอ้โห เป็นชาติต่างชาติสาธุครับ ไหว้แบบไทยอย่างงดงามครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับโอ้โห สงกรานต์เมืองไทยนะครับนี่ครับ <laughs> โอ้โห เอา ได้มาแล้วก็ ต้องขอส่งน้ำพระเนาะพี่น้องนี่ครับสาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุเด้อครับ ขอให้มีความสุขความเจริญเนาะ FC ฮักแพงหลายๆครับ สาธุสาธุครับ
You're my brother.
สาธุครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สุขเจอเด้อครับวันนี้ก็มาส่งน้ำพระเนาะ ด้านนี้ก็ตุ๊กตุ๊กครับยูเนสโกครับพี่น้องนี่ครับรถตุ๊กตุ๊กครับ แต่ชั้น 4 คนก็เต็มครับนี่ครับ หลังจากเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ แล้วก็เดินทางกลับนะครับ เป็นสาวน้อย <laughs> โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นพระเนาะพี่น้อง เป็นพระบรมสารีริกธาตุครับนี่ครับ ถ้าเผื่อมากก็ขอเสิร์ชด้วยครับขอเสิร์ชมากราบไหว้ขอพรเนาะนี่ครับ งามเด้ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ด้านตรงหน้าก็คือพระพุทธมหาวัชระ บารมีศรีสุวรรณภูมิครับ ด้านนี้ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุครับพี่น้องครับ สาธุครับ งามเด้พี่น้อง นี่คือบุษบกเนาะนี่ครับ บุษบกครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ พระบรมสารีริกธาตุครับ โอ้โห แต่ชั้น 4 คนก็เต็มเนาะนี่ครับ เต็มครับ ขาออกครับ ขอขึ้นมาแค่นี้นะครับ แต่เป้าหมายของเราคือชั้น 2 ขาเข้าเนาะ ชั้น 2 ขาเข้าเมืองไทยครับ อยากรู้จริงๆ เนาะ ณ วันนี้จะมียอดชาวต่างชาติกี่ล้านคนเนาะ แต่เมื่อวันที่ 14 เมษายนนะครับ ทางการไทยเพิ่นก็เปิดเผยเนาะ มีคนมาเที่ยว 10.7 ล้านคนครับ เมื่อ 14 เมษายนนะครับ แต่วันนี้ก็คือวันที่ 19 นะครับ ก็คิดว่าถึง 15 ล้านคนนะครับ เงินทั้งนั้นพี่น้องนะครับ โอ้โห เอาเงินมาให้คนไทยเนาะ ปีละหลายล้านล้านบาทครับ ด้านขวามือก็เป็นร้านอาหารครับ หอมเด้ครับ หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ซูชินามา ไชน่าทาวน์ เบอร์เกอร์คิงครับ นี่ครับ นั่งเต็มครับ นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องนะครับ โอ้โห มาถึงเมืองไทยก็มาหากินข้าวเนาะ นี่ครับ ร่วมสมัย KFC ครับ โอ้โห หลายเพิง หลายเพิง Sorry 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 โอ้โห นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องเอ้ย เมืองไทยใครก็อยากมาเนาะ เมืองไทยใครก็อยากมาเที่ยวนะครับ เพราะว่ามาแล้วก็มีแต่ความสุขเจอสุขใจนะครับ นี่ครับพี่น้องไปนะครับ เต็มครับ โอ้โห นี่ครับ ป๊าดเนาะ นี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านทางออกหมายเลข 4 หมายเลข 5 หมายเลข 6 เต็มครับ โอ้โห วันนี้ก็ถือว่าแตกเนาะ วันนี้ก็ถือว่าล้นหลามครับ มืดฟ้ามัวดินครับ เอา วันนี้กะสิขอพาพี่น้องลงไปที่ชั้น 2 เนาะ แล้วก็จะได้กล่าวลาครับ คลิปนี้กะต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับชมครับ วันนี้ก็มาเพื่อ FC เนาะ มาตามคำสัญญาครับ แต่ช่วงสงกรานต์ก็ไม่ได้มานะครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจคลิปนี้ก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์แน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ แต่คลิปของมนัสไม่มีสาระนะครับ โอ้โหนี่ครับ มาซื้อซาตามมือครับมาซื้อน้ำครับมาซื้อหนังสือเนาะ ร้านนายอิน อันนี้เป็นชั้น2 Meeting Point ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เป็นชั้น2ขาเข้า เมืองไทย เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับพี่น้องครับ โอ้โห เอาได้มาแล้วก็ขอพามาชมอีกรอบเนาะ แล้วก็จะได้กล่าวลาครับ นี่ครับ เอาข้าวของมา 3-4 ใบก็มีคนทุกเชื้อชาตินะครับนี่ครับ โอ้โห ด้านตรงหน้านี้ก็เป็นทัวร์ครับเป็นทัวร์ฝรั่งเนาะ ฟังเสียงเบานี้ไม่มีคนไทยเลยนะครับ นอกจาก P2NC เนาะ พี่น้องนี่ครับข้าวของมา 3-4 ใบครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand นะครับ Land of Smile เนาะ Land of Happiness ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ออกมาอีกแล้วครับนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับฮอดพูนครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ดังสายน้ำครับ มาทุกวันครับ โอ้โห แต่ด้านนี้ เป็นชั้น2เนาะ ด้านนี้ก็เป็นรถตู้พี่น้องนะครับ เป็นรถตู้ก็จอดเต็มครับนี่ครับ ด้านพูนก็เป็นชาวต่างชาติครับ มารอขึ้นรถตู้เนาะ รถตู้นำเที่ยวครับโอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆชั้น2ครับ นี่ครับ ตรงหน้าก็เป็นชั้น1ครับ รถแท็กซี่เนาะนี่ครับ โอ้โห ออกมาอีกแล้วครับเป็นชาวต่างชาติไปขึ้นรถตู้ครับ เบื้องหน้าตาและคล้ายชาวจีนนะพี่น้องนี่ครับ ไปพูนครับ นี่ครับ โอ้โห มาเยอะจริงๆ ด้านพู้นก็เป็นกรุ๊ปทัวร์พี่น้อง เป็นธงสีเหลืองครับ ด้านพู้นครับ ด้านทางออกหมายเลข 5 นะครับ เป็นธงสีเหลืองครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ เอา บัดนี้ก็จะขอพาพี่น้องลงไปที่ชั้น 1 เนาะ นี่ครับ เป็นทางลงชั้น 1 เนาะ วันนี้ก็ต้องขอขอบใจเด้อที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเผื่อชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย